ท่านพโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ 21 กรกฎาคม 2531 เป็นวันบันทึกเสียงตอนนี้ การบันทึกเสียง ที่ไม่เป็นไปตามลำดับคือไม่เป็นทุกวันเพราะร่างกายไม่ดี วันนี้จะพูดเรื่องจาคานุสติกรรมฐานกับเทวตานุสติกรรมฐาน กรรมฐานทั้งสองนี้เป็นอนุสติ แต่ตามนึกถึง แต่ก็ก่อนที่จะพูดถึงเทวตานุสติก็ดี พระจาคานุสติก็ดี ของดไว้ก่อน ขอซักซ้อมกับบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ว่า สิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับพวกเราทั้งหลายที่ต้องปฏิบัติ นั่นก็คือ นิวรณ์ห้าประการต้องหาทางระงับ เวลานี้ทุกคนให้ระงับนิวรณ์ห้าประการที่ชั่วคราว ถ้ามีงานการที่พึงทำอยู่วางเสียนิดหนึ่งช่วงเวลาครึ่งชั่วโมง คงไม่เสียหายมากสำหรับการงาน พยายามเริ่มทำจิตชนะนิวรณ์ห้าประการ นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งกามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสำหรับสัมผัสระหว่างเพศ แล้วก็สองความโกรธความพยาบาท ความโกรธอาจจะยังมีอยู่แต่ความพยาบาทอย่าให้มี สามความง่วง สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเหนือจากสิ่งที่เราต้องการ ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติหรือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ทั้งหมดนี้เวลานี้ยับยั้งไว้ก่อน อย่าให้จิตเป็นทาสของนิวรณ์มากเกินไป ถ้าจิตเป็นทาสของนิวรณ์เป็นปกติ ที่ไปของพวกเราก็คืออบายภูมิ คำว่าอบายภูมิไม่มีใครต้องการฉะนั้น เรื่องนิวรณ์นี้ต้องพยายามระงับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักบวช อุบาสกอุบาสิกา บางคราวระงับไม่ไหวมันเข้ามาครอบงำจิต ก็จงบังคับให้อยู่แค่จิต อย่าให้มันไหลมาถึงวาจาอย่าให้ไหลถึงกาย รวมเรียกว่าน้ำขุ่นอยู่ข้างในน้ำใสอยู่ข้างนอกอย่างนี้ใช้ได้ และเมื่อกักขังบริเวณนิวรณ์อย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่นิวรณ์ก็หมดกำลัง นี่เป็นประการแรกให้ทำตามนี้นะ แล้วก็ประการที่สองกรรมบท10 กรรมบท10กับศีล5ประการนี้มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามที่สังเกตมา บางทีเป็นพระบวชในพระพุทธศาสนา ห่มผ้าเหลือง ที่เรียกว่าผ้ากาสาวพัส แล้วก็โกนหัวโกนคิ้ว อยู่ในวัดเป็นสถานที่เขาบูชา แต่ว่าจริยาของท่านไม่มีศีลห้า ไม่มีกรรมบท10อย่างนี้เลวกว่าฆราวาสที่เขาดี ฆราวาสที่เขาทรงศีลห้ามีทรงบท10มี พระจะถือว่ามีศีล227ถ้าศีลห้าไม่มีศีลกรรมบท10ไม่มี ศีล227มันก็ไม่มี มันมีไม่ได้เพราะศีลน้อยมีไม่ได้ศีลใหญ่ก็มีไม่ได้ เฉพาะกรรมบท10ก็จะขอย้ำไว้นิดหนึ่ง ว่าหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกาม ก็ส่วนของศีลห้าแถมมาหน่อยหนึ่งเพราะนอกนั้นเหมือนกัน คือไม่ดื่มสุราและเมรัย ที่ทางกาย ทางวาจาก็คือหนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบ สามไม่นินทาชาวบ้านคือทำให้เขาแตกร้าวกัน สี่ ไม่ยุยงส่งสี่ไม่พูดวาจาเลวไหลไร้ประโยชน์ นี่ทางวาจา ทางใจต้องคิดว่าหนึ่งไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครเขา ที่เขาไม่ให้ด้วยความเต็มใจ แล้วก็สอง ความโกรธอาจจะมีแต่หายเร็ว ไม่จองล้างจองผลาญไม่พยาบาทใคร แล้วก็สาม มีความเห็นถูกคือหมายความว่าใช้ปัญญาพิจารณา คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใคร่ครวญด้วยปัญญาและปฏิบัติตามนั้นไม่ฝ่าฝืน ถ้าคิดว่าพระพุทธเจ้าตรัสผิดก็จงสึกออกจากสำนักของสงฆ์เสีย เพราะว่าสำนักของสงฆ์เป็นสำนักของพระพุทธเจ้า สิ่งที่เราจะย้ำกัน แล้วก็ต่อไปบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคนพระก็ดีเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ให้ยึดถืออนุสติอย่างนี้เป็นปกติ อนุสติทั้ง10นี้ต้องถือว่าเป็นวินัย จะต้องปฏิบัติประจำ เพราะว่าสำนักนี้เป็นสำนักปฏิบัติ ไม่ใช่มันจะบวชเพื่อเป็นพิธีกรรม หรือบวชกันเข้าว่าไม่ได้บวชอันนี้ไม่ถูกต้องญาติโยมที่อยู่ในสำนักนี้ก็เหมือนกัน จะสักแต่ว่าทิ้งบ้านมาไม่ปฏิบัติความดีอันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกัน อนุสติที่เพิ่งใช้ก็ขอย้ำวันหนึ่ง ระงับนิวรณ์ สองอนาปานุสติ เวลานี้ฟังอยู่นี่เริ่มจับลมหายใจเข้าออก แล้วก็สาม มรณานุสตินึกถึงความตายเป็นอารมณ์นึกถึงไว้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ต่อไปนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์ นึกถึงศีลที่เราจะพึงปฏิบัติ นึกถึงพระนิพพาน ทั้งหมดนี้ถ้าเพียงเท่านี้ทุกคนจะไม่ลงอบายภูมิ บาปเก่าทั้งหมดที่ปฏิบัติมาแล้วที่ทำมาแล้วจะไม่มีโอกาสให้ผล เราตายจากความเป็นคนจะไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างต่ำเราเกิดเป็นมนุษย์ หรือมิฉะนั้นก็เป็นเทวดาหรือพรหม แล้วก็มีหวังก้าวเข้าสู่พระนิพพาน ตอนต้น ตอนนี้ไปก็ขอพูดเรื่องจาคานุสติกรรมฐาน ก็จะขอแนะนำแต่เพียงย่อๆ จาคานุสติ แปลว่านึกถึงทานการบริจาค ตัวนี้ก็เป็นตัวมหากุศลเหมือนกัน เป็นอนุสติที่มีความสำคัญ คือเป็นอนุสติที่ตัดโลภะความโลภ อย่างนี้องค์คุณของพระโสดาบันกับสกิทาคามีก็มีอนุสตินี้เป็นประจำก็จะเห็นว่านางวิสาขาก็ดีถ้าอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ดี หรือว่าทุกท่านที่เป็นพระโสดาบันจะมีทานการบริจาคเป็นปกติ เพราะว่าทานการบริจาคเป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภ วิธีปฏิบัติเอาง่ายๆที่แล้วมาพูดยาวไปเลยต้องลบทิ้ง นั่นก็คือนึกว่าเราจะให้ มีความรู้สึกตามความเป็นจริง ด้วยการใช้ปัญญา อาศัยปัญญาบารมีเป็นพื้นฐาน บารมี10นี่เราต้องปฏิบัติกันให้ครบนะ อย่าลืมว่าทุกองค์ทุกท่าน ให้เขียนบารมี10ไว้ข้างที่นอน ตื่นขึ้นเช้า เอาตามองบารมี10ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ตั้งใจว่าวันนี้เราจะพยายามปฏิบัติบารมี10ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ จะไม่มีการบกพร่อง แล้วก็เขียนสังโยชน์10ไว้ข้างที่นอน สังโยชน์10เราก็เลือกปฏิบัติตัดสังโยชน์3ก่อน เพื่อเป็นการพ้นอบายภูมิ สำหรับบารมี10ก็คือ1ทานบารมี2ศีลบารมี3เนกขมะบารมี4ปัญญาบารมี5วิริยะบารมี6ขันติบารมี7สัจจะบารมี8อธิษฐานบารมี9เมตตาบารมี10อุเบกขาบารมี อย่างนี้เขียนไว้ข้างที่นอนลืมตาขึ้นมาแล้วก็อ่าน อย่าไปนึกว่าท่องจำได้ อ่านแล้วก็คิดว่าใน10บารมีนี่เราจะปฏิบัติให้ครบถ้วนจนกว่าจะหลับ ก่อนจะหลับก็มาทบทวนใหม่ ว่าวันนี้เราบกพร่องในบารมีอะไรบ้าง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติพระกรรมฐาน ถ้ามีพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐานประจำใจ จะลืมว่าทานบารมีก็ดีและบารมีทั้งหมดก็ตาม ศีลก็ตามสมาธิก็ตามวิปัสสนาญาณก็ตาม จะครบถ้วนบริบูรณ์ทุกองค์ทุกเวลา พรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก เรามีความรู้สึกรักคนและรักสัตว์ ว่าแล้วก็มีความรักเสมอเรา ไม่คิดเป็นศัตรูกับใคร สองกรุณามีความสงสาร เห็นคนหรือเห็นสัตว์ ก็ตั้งใจสงสารคิดว่าเขากับเราต้องการความสุขหรือความทุกข์ชั้นใด ถ้าเขามีทุกข์ไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วย แล้วก็สามมุทุตามีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครเห็นคนอื่นได้ดีพลอยยินดีด้วย พยายามปฏิบัติความดีตามเขา แล้วก็สี่อุเบกขาความบางเฉย ถ้ากฎของกรรมใดๆเกิดขึ้นแก่ผู้ใดในเมื่อไม่สามารถจะช่วยได้เราจะวางเฉยไม่ซ้ำเติม อารมณ์สี่ประการนี้ต้องประจำใจทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่เลือกเวลานะ ไม่ใช่จะมาทำกันเฉพาะเวลานี้ไม่ใช่มานั่งนึก ต้องประจำใจแล้วก็ทำไปปกติ ถ้าทุกองค์หรือทุกท่านที่ฟัง ปฏิบัติตามนี้ขอยืนยัน ว่ากรรมฐาน40และวิปัสสนาญาณ9อยู่ในกระเป๋าของท่านแน่ คือว่าไม่หายไปไหน ศีลก็ดีทานก็ดีสมาธิก็ตามฌานสมาบัติ วิปัสสนาญาณก็ตามการตัดสัญญาก็ตามเป็นของไม่ยาก นี่เราก็มาพูดกันถึงทาน จาคานุสติ การนึก ว่าจะสงเคราะห์ การนึกว่าจะให้ คำว่านึกว่าจะให้นี่ก็ยังไม่ได้ให้ แต่ใจมีความรู้สึกเป็นปกติ ว่าผู้ใดบ้างหนอที่มีความทุกข์ในโลกนี้ จะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดี ถ้าเขามีความทุกข์อยู่ ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราพร้อมที่จะช่วยทันทีทันใด จิตคิดจะให้มีอยู่อย่างนี้เรียกว่าจาคานุสติ ถ้าอารมณ์คิดมีอยู่ ไม่ว่างไม่เว้นคำว่าไม่ว่างไม่เว้นก็หมายความเวลาคิดอย่างอื่นแล้วก็คิด เวลาทำงานแล้วก็คิดเรื่องงานเวลาพูดกันแล้วก็คิดเรื่องพูด แต่ถ้าอารมณ์ว่างและขณะพูดอยู่ทำงานอยู่ เห็นคนและสัตว์มีทุกข์จิตเริ่มสงสารในพรหมวิหารสี่ แล้วก็ตั้งใจคิดว่าเราจะสงเคราะห์ ถ้าบังเอิญสงเคราะห์ไม่ได้ก็ตั้งใจไว้ก่อนเพราะถ้าโอกาสมีเมื่อไรเราจะสงเคราะห์ อย่างนี้ถือว่ามีฌานจาคานุสติกรรมฐาน ขอพูดถึงอานิสงส์ในการสงเคราะห์สักนิดหนึ่ง อานิสงส์ในการสงเคราะห์จิตคิดจะให้และจิตมีพรหมวิหารสี่ ขอยกเว้นไว้ เอาเฉพาะอานิสงส์ในการสงเคราะห์ในการให้ เมื่อตั้งใจจะให้โอกาสมีเราก็ให้ขณะใดที่ให้เวลานั้นเป็นทานบารมี ตอนนี้หันก็มาโหดเรื่องทานบารมีกันก่อน ทานบารมีถ้าจะเต็มเขาทำยังไง เขาก็ทำอย่างนี้คือจิตคิดจะให้นี่มีอยู่เป็นปกติ จิตคิดอยากจะโกงเขาอยากจะลักอยากจะขโมย อยากจะปล้นยื้อแย่งคดโกงไม่มีในเรา มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารประจำใจ ต้องการอยากจะให้มีอยู่ แล้วโอกาสที่จะพึงให้มีขึ้นก็ให้ทันทีทันใด ขณะที่ให้จิตใจหวังอย่างอื่นไม่มี อย่างผู้รับเป็นผู้หญิง ผู้ให้ก็ไม่คิดอยากจะได้เข้ามาเป็นปัญญา อย่างผู้รับเป็นขอโทษอย่างผู้รับเป็นผู้หญิง ถ้าผู้ให้เป็นผู้ชาย ก็ไม่คิดอยากจะรับผู้นั้นมาเป็นภรรยา ถ้าผู้ให้เป็นผู้หญิงผู้รับเป็นผู้ชายก็ไม่คิดอยากจะได้เข้ามาเป็นสามี และประการที่สอง ไม่อยากจะฆ่าไม่อยากจะทำร้ายเขาเพราะเราสงสาร แล้วก็ถ้าเขามีคนรักแล้วก็ไม่อยากจะยื้อแย่งคนรักของเขา เราไม่กล่าววาจาหลอกลวงว่าให้เพื่ออะไรให้เพื่อความดีแต่ที่แท้ต้องการผลประโยชน์เราไม่คิดอย่างนั้น ก็รวมความเวลาให้เราก็ไม่เมา ฉะนั้นในการให้ของเราจริงๆประกอบด้วยศีลครบถ้วน ในเมื่อจิตคิดจะให้แล้วก็ให้อยู่ที่ว่าเต็มรูปของทานบารมี ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าทานบารมีเต็ม ขอพูดสั้นๆว่าทานบารมีเต็มก็คือหนึ่งจิตคิดอยากจะให้ด้วยเมตตาทุกคนด้วยกรุณา เติมได้ของความรักด้วยความสงสาร ขณะที่ให้ก็ให้ตั้งใจเพื่อสงเคราะห์ไม่หวังผลตอบแทน จิตหวังอย่างเดียวคือทำเพื่อนิพพาน เพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัททานบารมีของท่านครบถ้วน รวมความว่าจิตขณะที่คิดจะให้อยู่เป็นฌานจาคานุสติกรรมฐาน ถ้าจะถามว่ายังไม่ได้นั่งหลับตานี่ ก็ต้องขอตอบว่าการหลับตาไม่ได้หมายถึงฌาน ฌานคือมีอารมณ์ชิน คิดจะสงเคราะห์นี่คือฌาน ไม่ต้องหลับตาขณะที่คิด ไม่ก็ถือว่าขณะใดที่ทราบข่าวว่าคนมีทุกข์สัตว์มีทุกข์ จิตมันก็คิดทันทีว่าอยากจะสงเคราะห์ ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าทุกท่านมีฌานจาคานุสติกรรมฐาน ต่อไปก็เหลือเวลารวบรัดมหาเทวตานุสติจะได้จบกันสักที ยังเหลือกายานุปัสสนาอีกนะ ก็เทวตานุสติแปลว่านึกถึงเทวดาเป็นอารมณ์ แต่ตามศัพท์ แต่ความจริงนึกเท่านี้ไม่พอ จะต้องทราบว่าเทวตานุสติ นึกถึงเทวดานึกถึงตรงไหนกัน เขาต้องนึกถึงคุณธรรมที่ทำคนให้เป็นเทวดา ไม่ใช่นึกถึงตัวเทวดาอย่างเดียว แล้วก็มานั่งสังเกตดูเทวดากับคนดีกว่ากันตรงไหน บางท่านบางคน ไปเหยียดหยามภูมิเทวดาบ้าง รุกขเทวดาบ้าง ไปยอมรับนับถือแค่อากาศเทวดาอย่างนี้ก็ไม่ถูก เพราะว่าคำว่าเทวดาเนี่ยท่านแปลว่าประเสริฐ ภูมิเทวดาก็เป็นเทวดาประเสริฐ รุกขเทวดาก็เป็นผู้ประเสริฐ อากาศเทวดาก็แปลว่าผู้ประเสริฐ พรหมเขาแปลว่าประเสริฐเหมือนกัน พระอริยเจ้าที่เข้านิพพานท่านเรียกวิสุทธิเทพ อย่างพระวิสุทธิเทพนี่คนสงสัย ว่าเป็นพระปางไหนและเป็นรูปเทวดาแต่ความจริงไม่ใช่ นั่นหมายถึงพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วเขาเรียกวิสุทธิเทพ เป็นเทวดาผู้มีความบริสุทธิ์ไม่มีกิเลสไม่มีความชั่วติดเหลือ การเจริญเทวตานุสติ ท่านก็นึกถึงความดีที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา ความดีที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาก็มีอะไรบ้าง มีสองอย่างคือหนึ่งหิริ สองโอตตัปปะ หิริด้วยความละอายกับบาป โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความบาปผลของบาปจะให้ผลมีความทุกข์ ผู้ภาษาไทยๆก็เรียกว่าอายบาปกลัวบาป อายคำว่าอายนี่ไม่เลือกสถานที่ จะทำบาปต่อหน้าคนก็อาย จะทำบาปต่อหน้าสัตว์ก็อาย จะทำบาปที่ที่ลับลี้ก็อายอายใครอายเรา จะบอกว่าอายผีสางเทวดาเราอาจจะไม่เห็นผีสางเทวดาอายตัวเราว่ามันเลว คำว่าบาปที่เขาแปลว่าชั่ว ความชั่วก็ดูสิ่งใดที่ฝ่าฝืน กรรมบท10สิ่งนั้นทั้งหมดชั่วหมด กรรมบท10เป็นของดี สิ่งที่ตรงข้ามกับกรรมบทก็คือความชั่ว ดูตรงนั้นนะ ไม่ต้องอธิบายไม่เยินเยอะฟังยาก ทีนี้เราดูเทวดาแล้วก็ดูตหิริโอตปะ ท่านที่เป็นเทวดาในสมัยที่มีชีวิต ในตอนก่อนๆ นานๆท่านอาจจะเผลอไม่ปฏิบัติ ไม่มีหิริโอตปะอาจจะกินเหล้าเมายาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตขโมยเข้าของใคร พูดปดมดเท็จเป็นชู้ลูกเขาเมียใครผัวเขาอย่างนี้ก็ทำได้ ท่านทำมาแล้ว แต่ว่าพอเวลาใกล้จะตาย ในช่วงนั้นจิตอีกคิดเห็นว่าสิ่งที่ทำนี้เป็นความชั่ว รู้สึกสงสารตัวเองอายตัวเองว่ามันชั่วมากเสียแล้ว ก็รวบรวมใจสร้างความดี ไปศึกษาว่าสิ่งใดที่มันชั่วบ้าง ฝืนศีลละเมิดศีลห้าก็ดีละเมิดศีลแปดก็ตามละเมิดกำหนด10ก็ตามมันชั่ว รู้ตามกำลังของคน คนถ้ายังกินข้าวเมากินข้าวกินปลามีพระมีพัญญาก็แค่ศีลห้าหรือกำหนด10ถ้าอยู่วัดอยู่วารักษาอุโบสถก็ศีลแปด นี่สำหรับฆราวาส พระกับเณรนี่ต้องศีล10ก็227ลดไม่ได้ ลดไม่ได้แต่ว่าปฏิบัติในศีลห้าและกำหนด10ไม่ครบถ้วน เขาเรียกว่าเถน เถนตัวนี้ใช้นอนหนูสะกดแปลว่าหัวขโมย ขโมยเพศพระเข้ามา มาอยู่ในเพศพระแต่ว่าตัวเองไม่ใช่พระใจไม่ใช่พระ ตัวแต่งกายเป็นพระแต่ความมีการปฏิบัติเหมือนเปรตหรือสัตว์เดรัจฉาน ไม่อายความชั่ว ก็รวมความว่า มีหิริโอตตัปปะของเทวดานี่มีความสำคัญ เรามองท่านว่าท่านมีหิริโอตตัปปะปฏิบัติความดีได้น้อย ก็เป็นพรหมเทวดา ได้มากนิด ก็เป็นรุกขเทวดา ได้มากขึ้นไปตามอันดับก็เป็นอากาศเทวดาตามชั้น กลัวความเทวดาแต่ละชั้นท่านมีอายความชั่วเกรงกลัวผลความชั่วเป็นความดีของท่าน เราหันมาตอนนี้แล้วก็ดูท่าน ว่าเทวดาแล้วไม่แก่ ไม่ป่วยร่างกายไม่ทรุดโทรมไม่หนาวไม่ร้อนไม่ปวดไม่เมื่อย ไม่มีอะไรทั้งหมด เกิดวันแรกมีรูปร่างหน้าตาอย่างไง จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เทวดามีความปรารถนาสมหวังของท่าน ทุกอย่างได้ง่ายๆอยากได้อะไรก็ได้ง่ายๆไม่ยากไม่ต้องทุนให้เหนื่อย ก็ถือว่าการเป็นเทวดาตั้งแต่ภูมิเทวดาขึ้นไปเป็นความดีเราก็คิดว่าถ้าเรายังถึงนิพพานไม่ได้ เราก็ต้องการเป็นเทวดาชั้นไหนก็เอา แล้วก็กลับมาปฏิบัติเหมือนท่านคือมีหิริอายบาปอายชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลความชั่วไม่ทำความชั่วทุกอย่าง ในเมื่อไม่ทำความชั่วทุกอย่างนี้ผลจะมีอะไร บารมี10ที่เข้ามาครบถ้วนบริบูรณ์ ถ้าไม่ทำความชั่วไม่อยากจะคิดลักขโมยของใคร ก็มีทานบารมีสมบูรณ์แบบ ถ้าไม่ทำความชั่วไม่ยึดคิดอยากจะฆ่าไม่คิดลักไม่คิดขโมย ก็มีศีลบารมีเต็มแบบ ถ้าไม่อยากจะทำความชั่วไม่ละเมิดกามารมณ์ ก็มีเนกขัมมะบารมีเต็มครบ คนที่ไม่อยากทำความชั่วคือเป็นคนฉลาดก็มีปัญญาบารมี คนที่ไม่ทำความชั่วต้องฝืนที่จิตไม่อยากจะชั่วไม่ทำความชั่วก็มีวิริยะบารมีครบถ้วน คนที่มีความอดใจคิดว่าความชั่วดีมีมาก่อน แต่ว่ามาตอนนี้เห็นว่าความชั่วไม่ดี อดใจไม่ทำความชั่วก็ถือว่ามีขันติบารมีครบถ้วน ต่อไปตั้งใจว่าจะไม่ทำความชั่วแต่จิตเผลอว่าอาจจะมีบ้าง อาจจะคิดว่าบางทีความชั่วก็ดี แต่สามารถอดใจไว้ได้ สามารถทรงอารมณ์ไว้ได้ถือเป็นสัจจะบารมี แล้วก็เมื่อตั้งใจไม่ทำความชั่วจริงทรงไว้ได้แน่นอนไม่คลอนแคลนไม่โยกโย ก็ถือว่าเป็นอธิษฐานบารมี และการที่ไม่ทำความชั่วทั้งหมด มีศีลห้าได้มีกรรมบท10ได้มีทานได้เป็นต้น อย่างนี้ก็ถือเป็นเมตตาบารมี การระงับความชั่วด้วยดีจิตไม่หวั่นไหวเป็นอุเบกขาบารมี รวมความว่า หิริโอตตัปปะสามรายการถ้าเรามีในใจ บารมีทั้ง10รายการก็ครบถ้วน ในเมื่อมีบารมี10รายการครบถ้วนท่านต้องการอะไร ต้องการเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนได้ทุกชั้น ต้องการเกิดเป็นพรหมชั้นไหนได้ทุกชั้น ถ้ามีกำลังใจเข้มข้นต้องการเกิดในนิพพานต้องการบรรนิพพานได้ทันที อันนี้เป็นความดีของหิริโอตตัปปะ ที่เรียกว่าความดีของเทวตานุสติกรรมฐาน รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลานี้ถึงเวลานาทีเศษ ก็ขอสรุปว่าทุกวัน เมื่อตื่นขึ้นมาหนึ่งพยายามระงับนิวรณ์ สองนึกถึงความตาย สามนึกถึงพระพุทธเจ้า สี่นึกถึงพระธรรม ห้านึกถึงพระอริยสงฆ์ หกนึกถึงศีลในสิกขาบทที่เราปฏิบัติ เจ็ดนึกถึงทานการบริจาค แปดนึกถึงความดีของเทวดา เก้ารู้ลมหายใจเข้าออกขาดอีกอันหนึ่งอนุสติคือกายคตานุสติ กายคตานุสติจะพูดในตอนที่สองจากนี้ไป อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการก็ใกล้เข้ามาเต็มที เวลานี้เหลือไม่ถึง1 นาทีก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี